อย่าเพิ่งฝั่งนู้นอย่าเพิ่ง
ครับเดี๋ยวขออนุญาตทุกท่านนั่งลงก่อนสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมีการถ่ายภาพรวมเพื่อเก็บเป็นที่ระลึกก่อนนะครับขอบคุณครับ
เดี๋ยว เจ้าหน้าที่ที่อยู่ฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวก็ต่อแถวฝั่งนี้นะแล้วก็ถ่ายรูปกับอาจารย์แล้วออกไปก่อนตรงกลางเลยนะครับส่วนฝั่งนู้นที่เป็น FC เป็น FC คนอื่นทางขอนั่งรอก่อนพอฝั่งนี้ถ่ายรูปเสร็จปุ๊บไปต่อแถวฝั่งนู้นแล้วออกตรงกลางเหมือนกันนะครับ
สวัสดีทุกคนนะฮะ
ถ่ายรูปรวมกันก่อนนะถ่ายรูปรวมกัน
เดี๋ยวถ่ายรูปรวมกันนะฮะ
ถ่ายรูปรวมก่อนนะครับต้องมาตรงนี้เลยจ้ะ
โอ้ยนี่อยู่นี่
ถ่ายรูปรวมได้เลยครับนั่งได้เลยจ้ะ
ให้ดู
นั่งได้เลยนะครับถ่ายรูปรวมนะ
บรรยากาศ
เห็นไหม
สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ
นั่งให้เต็มได้เลยนะครับนั่งให้เต็มได้เลย ทุกคนนั่งก่อนนะครับนั่งก่อนนะ
ไม่รู้ว่าอาจารย์จะไปต่อบนเกวียนไหมนะ
มองกล้องนะครับมองกล้องนะครับ
เชิญครับ เชิญได้เลยครับ
มองกล้องนะครับ
นะครับกล้องนี้นะครับ หนึ่งสองสามครับ กล้องนี้นะครับหนึ่งสอง
มองกล้องครับ
ขออนุญาตกล้องนี้นะครับ
มองกล้องครับมองกล้องครับ
โอ้ย
เรียบร้อยแล้ว
อะไรอ่ะ โอ้
เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเจ้าที่ฝั่งนี้ลุกมาได้เลยนะครับถ่ายรูปกับอาจารย์ก่อนเผื่อที่ว่าจะต้องไปทำหน้าที่อยู่ต่อนะครับแล้วก็ออกตรงกลางเจ้าที่มาไหนมาอยู่ตรงนี้เอาโทรศัพท์ตัวเองมาได้เลยนะ
โดดคล่องเชียว โดดคล่องอยู่แล้วครับฝึกมา สมัยเรียนโดดบ่อย สมัยเรียนได้โดดเก่งเลย
ใครถ่ายขอโทรศัพท์เองฝั่ง FC คนทำอย่าเพิ่งลุกเลยให้นั่งถ่ายรูปก่อน
จะมีคนตื่นคุยอีกทีวันไหน น่าจะปลายเดือนมั้ง
เจ้าที่ทางนี้จ้ะเจ้าที่ทางนี้
นะอาทิตย์สุดท้ายของเดือนนี้นะฮะ
เจ้าที่ต้องไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนนะนี้ได้เลยนะจ๊ะแล้วก็เปิดกล้องมาเลยจ้ะเปิดกล้องมาเลยจ้ะ
นี่ฮะ
เดินเข้าไปเลย รอก่อนนะครับพี่รอก่อนนะจ๊ะโอเค
ไม่มีงานต่อแล้วนะ
แล้วก็จะออกตรงกลางเลยได้เลยนะ
เดี๋ยวอาจารย์ก็จะได้พักผ่อนวันนี้นะครับ เดี๋ยว เรามีอาจารย์ต้องมาคุย อาจารย์อาจจะต้องพูดคุยเกี่ยวกับ
เดี๋ยวออกตรงกลางได้เลยจ้ะ
กลุ่มซึมเศร้า เราจะมีการปรับเปลี่ยนแผนการยังไง เพราะว่าช่วงนี้อาจารย์บรรยายทุกวันใช่ไหม
เปิดกล้องรอเลยนะจ๊ะใครแอปกล้องอย่างเดียวอย่าไปแอปอื่นนะจ๊ะ
แล้วไม่ค่อยมีเวลาในการสอนกลุ่มซึมเศร้าเลย เดี๋ยววันนี้เราจะพูดคุยกันในเรื่องของกลุ่มซึมเศร้า
เปิดแค่กล้องเฉยๆนะจ๊ะ
แต่ว่าเดี๋ยวได้ข้อสรุปอะไรยังไง เดี๋ยวอาจารย์จะออกมาเล่าให้ฟังนะ ก็
ตรงกลางแหวกที่ไว้เดี๋ยวจะออกด้วยนะจ๊ะนะครับ
ทำใจ รอนะฮะ รอกันต่อไปนะ
เปิดกล้องรอไว้เลยจ้ะเข้าได้เลยจ้ะเข้าได้เลยจ้ะ
ทีนี้ ก็
เปิดกล้องรอนี่เลยจ้ะเปิดกล้องรอนี่จ้ะเปิดกล้อง
อะไรวะ
รอนะรอนะเปิดกล้องอย่างเดียวนะไม่ใช่แอปอื่นนะจ๊ะรอกล้องถ่ายรูปเท่านั้น
ไม่มีอะไรก็วันนี้เดี๋ยวจะถามอาจารย์ให้ว่าอาจารย์จะไปต่อบนเกวียนไหม หรืออาจารย์จะพักผ่อนบนเกวียนก่อนนะครับ
นะจ๊ะรอนะจ๊ะ
ก่อนกลับล่า
ตรงกลางแบกกล้องไว้เลยไม่ให้มาเลยออกเลยนะจ๊ะ
ตุยกลับบ้าน กลับบ้าน กลับบ้านนะทุกคน เดี๋ยวอาจารย์จะได้ไปพักนะฮะ
คนทำนั่งก่อนนะจ๊ะ
ประชุมงาน
ออกได้เลยจ้ะที่เข้าไปเลยนะ
คุยงานนะ
เห็นมาได้เลยจ้ะ
รู้สึกเย็นนี้อาจารย์ถ้าแบบ
รอนะ
ไม่ได้มีอะไรมากก็คืนนี้อาจารย์อาจจะไลฟ์สด
เข้าเลยครับเข้าเลยครับ
ก็รอดูนะ ผมไม่ชัวร์นะฮะ ยายแหลม 23 มาถึงโคราชกี่โมง
เข้าเลยครับ
อาจารย์บรรยายกี่โมงอะไปถึงก่อนบรรยายอยู่แล้วอะนะฮะ
คนตื่นทำนั่งรอก่อนนะจ๊ะ
ไปเจอได้นะฮะ บรรยายตอน 10 โมงมั้งที่โคราช เสร็จเที่ยงอะ ที่ Terminal 21 นะ วันที่ 23 อ๋อครับผมขอบคุณครับครับไม่เป็นไรครับอนุโมทนาด้วยนะครับพี่สาธุ อ่ะมา อยากให้อาจารย์เอามือถือทำไม ในกระปุก ชุดพี่หมีอย่างหล่อพี่หมีวันนี้ใส่ชุดหล่อนะฮะ พระรามสามอยู่โรงพยาบาลศิริราชนะฮะพระรามสามเปล่าวะโรงพยาบาลศิริราชอะทุกคน อนุโมทนากับทุกคนด้วยนะวันนี้ธรรมะก็ออกมาดีมากเช่นเดิมเช่นเคยนะฮะ วันนี้คุณน้ำตาลก็มานะฮะ บางกอกน้อยบางกอกน้อยไลฟ์บนเกวียนไหมคะเดี๋ยวถามอาจารย์ให้นะว่าอาจารย์จะไลฟ์ว่าต่อบนเกวียนไหม แอดปัด มาทานข้าวเช้ากี่โมง อะไร <laughs> พอใหญ่แหลมแวบหน้าโชว์กล้องหน่อยครับไม่แวบครับเหนื่อย <laughs> เดี๋ยวก็ได้เห็นเองแหละ เดี๋ยวถ้าวันนี้ได้กลับเร็วผมว่าผมจะขึ้นสนทนาธรรมด้วยเนี่ย แต่ไม่เป็นไรตามเหตุ รออาจารย์ดีกว่าเพราะถ้าอาจารย์ไลฟ์ผมก็ลงผมก็จะได้ดูอาจารย์ด้วย น้องน้ำตาลกลับยังจ้า เพิ่งจะ3 โมงเพิ่ง คือ พึ่งไม่ใช่พึ่งที่เป็นภาษาอังกฤษตัวแบบ B อ่ะ B W E B พึ่งตัวนั้นนั่นมันเป็นพึ่งมีเหล็กใน พึ่งเวลาใช้คำใช้คำว่าพึ่งพึ่งบรรยายเสร็จ สระเอพอพานสระอีไม่เอกงองูเพิ่ง เพิ่งบรรยายเสร็จใช่ไหมไม่ใช่พึ่งแบบนั้นมันคนละตัว แบบเพิ่งทำอะไรเสร็จไหมน่ะเพิ่งแบบนั้นน่ะสระเอพอพานสระอีไม่เอกงองูเพิ่ง ไอ้พึ่งพอพานสระอีไม่เอกงองูนี่ก็พึ่งหมายถึงแบบพึ่งตนพึ่งธรรมเป็นที่พึ่งอันนั้นน่ะพึ่งอีกแบบ อุ้ยภาษาไทย ได้ทั้งเงินได้ทั้งบุญค่ะอาชีพสายการพยาบาลการใช้วาจาก็สำคัญเจอข่าวโดนตบมาสงสารมากใช่ครับ ไหนคะคุณน้ำตาลนี่อ่ะให้ดู นี่ไง ครูภาษาไทยภาษาไทยวันละคำนะฮะ แต่ไม่ได้ว่าอะไรนะเราแค่คือเราเข้าใจความหมายที่จะสื่อแหละแต่ว่าก็อยากให้เขียนถูกอย่างเงี้ย เราจะได้เขียนถูกกันไงคือผมไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้แบบ มันไม่ใช่ความผิดอ่ะมันแค่แบบspelling ผิดนิดๆหน่อยๆแต่ผมก็ชี้แจงให้ฟังว่ามันเขียนที่ถูกเป็นแบบนี้ไม่ได้ว่าอะไรกันนะ ไม่ได้ว่าอะไรกันแต่ว่าเวลาเราเอาไปใช้อย่างเงี้ย ต้องในอนาคตแบบนี้นะครับ ใช่แฟนคุณน้ำตาลฮะแฟนคุณน้ำตาลนี่ชื่อพี่ไบรท์นะฮะนั่นนักกีฬามทนะทุกคน อดีตนักกีฬามทนะฮะ พี่หมีหล่อมากจ้าใช่ ไม่เดี๋ยวกลัวผมไป เดี๋ยวผมกลัวไม่เข้าใจเจตนากันก็เลยเล่าชี้แจงให้ฟัง น้ำพึ่งพึ่งพาพึ่งฟังพี่ไบรท์อายุเท่าอาจารย์เบียร์ไหมผมไม่แน่ใจฮะ แอดหมีซักชุดขาวไม่ทัน <laughs> พี่หมีเขาไปธุระส่วนตัวเขาเลยใส่ชุดนี้มา เคยเห็นพี่หมีใส่ชุดซักชุดไม่ทันด้วยเหรอ <laughs> ที่โคราชกี่โมงบรรยาย10 โมงนะ เดี๋ยวผมต้องดูอีกทีอ่ะ เพราะว่ารู้สึกว่า จะมีงานเดียววันที่ไปโคราชนะครับ บรรยาย10 โมงเสร็จก็ประมาณเที่ยงอ่ะลงถ่ายรูปแล้วนะครับที่ Terminal 21 นะใครอยู่ในโคราชนะครับหรืออยู่ใกล้ๆก็ไปเจอกันได้ Terminal 21 โคราชนะครับวันที่23 เดือนนี้นะฮะไปเจอกันได้นะอาจารย์บรรยายนะครับผม ตอนบรรยายตอน10 โมงบรรยายตอน10 โมง พี่กัล <laughs> มาไหม สังกุงไปครับสังกุงไปด้วย พี่หมีแปลงร่างไม่ทันไม่ได้กินบ๊วยเค็มนะ มันคือการ์ตูนเรื่องอะไรฮะกินบ๊วยเค็มแล้วแปลงร่างเหรอมันก็คุ้นๆนะผมจำชื่อการ์ตูนไม่ได้ละ พิธีกรต่อคิว2 รอบใช่ พัทยามาวันไหนกี่โมงคะโอ้ นี่ก็ถามเป็นนกแก้วนกขุนทองถามทุกวัน เดี๋ยวรู้เดี๋ยวประกาศรอประกาศในช่องน้ำเงินนะฮะว่าอาจารย์แบบจะไปบรรยาย ยังไงอะบรรยายตรงไหนที่ไหนเวลากี่โมงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อ๋ออาราเล่ดรสลัมโหไม่ได้ดูนานมากเลยเนี่ยบ่งบอกอายุเลยนะพวกนาย <laughs> รู้เลยว่าอายุเท่าไหร่กัน ดูช่อง9ใช่ไหมเราอ่ะช่อง9การ์ตูนน่ะ แล้วต่อยเป็นผู้พากย์นะครับ เป็นผู้พากย์ดรสลัม มาสงขลาบ้างสิคะสงขลาเชิญไปสิจ๊ะ ดีจะให้ไป อาจารย์เคยมาพิจิตรไหมจริงๆอาจารย์ก็อายุ39แล้วนะน่าจะเคยไปแหละครับสักครั้งหนึ่งในชีวิต ไม่เคยก็ต้องผ่านแหละ ทักษะการถ่ายทอดคำสอนอาจารย์เบียร์คงเป็นโนหนึ่งแล้วนะตอนนี้อุ้ยมีหลายคนที่สอนดีไม่ใช่แค่อาจารย์นะฮะ แต่ว่าอาจารย์เราตอนนี้แบบ ก็อย่างที่เห็นนะฮะ <laughs> รันทุกวงการ สวัสดีจ้ายายแหลมสวัสดีนะหลาน คราวหน้าไปสำนักงานทนายนะครับให้เขาเชิญไปสิจ้าเขาไม่เชิญแล้วจะไปสารแหนโผล่ไปหน้าสำนักงานเขาได้ยังไงแล้ว สวัสดีค่ะแอดแหลมติดตามฟังบรรยายธรรมเสมอคนเยอะเลยคนเยอะจริงชอบค่ะขอบคุณครับนี่เมื่อกี้เป็นฝั่งของบุคลากรของศิริราชมาขอถ่ายรูปตอนนี้เป็นฝั่ง FC แล้วฮะ น่าจะใช่แหละ FC ที่บอกไม่ให้คนนอกเข้าคือคนน่าจะเป็นคนที่แบบไม่ได้ลงทะเบียนนะไม่ให้เข้านะครับแบบ walk in อย่างเงี้ยไม่ได้นะเพราะว่าพื้นที่ห้องประชุมก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะมันจำกัดนะครับพื้นที่เนี่ยพื้นที่ห้องประชุมค่อนข้างจำกัดเลยเพราะฉะนั้นเราจึงจัดการเรื่องของการลงทะเบียนเอาไว้นะฮะ เราเข้าสภาอย่างเดียวเลยเดี๋ยวมีสภาเดือนหน้านะครับไปเข้าสภาเหมือนเดิมอาจารย์เคยไปสภามาแล้วตอนปลายเดือนธันวาปีที่แล้วนะฮะ เมื่อวานอาจารย์โดนรวบเหรอโดนรวบถ่ายรูปฮะ ดูหน้าซิพี่แหลมวันนี้หล่อเปล่าคะหมายถึงหน้าใครครับหน้าอาจารย์เหรอหล่อทุกวันหน้าอาจารย์เรานะฮะ ขอตัวก่อนนะครับได้เลยค่ะ สองทนายชอบโพสต์ว่าอาจารย์สอนผิดสงสารอาจารย์มากเลยค่ะอาจารย์ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยครับ <laughs> เขาว่ามาก็ว่าก็นี่ไงเขาก็ช่วยกันชี้โทษถูกไหม คือบางทีเราไปติดกับแบบ กับความต้องเป๊ะต้องอะไรอย่างเงี้ยแล้ว เราลืมดูไปว่าพระพุทธเจ้าเราสอนอะไร จุดหมายปลายทางในการสอนคืออะไรทำไมถึงสอนอย่างเงี้ยเราไม่ได้เราไม่ได้ดูแบบภาพรวมเราไปดูแบบไปชี้จุดเล็กๆจุดหนึ่งอย่างเงี้ย ซึ่งคนที่พูดไม่ผิดเลยใช่ป่ะคนที่พูดไม่มีผิดเลยมีอยู่คนเดียวเลยคือพระพุทธเจ้าจริงป่ะทุกคนเห็นด้วยไหมว่าคนที่พูดไม่ผิดเลยคนมีคนเดียวเลยคือพระพุทธเจ้านอกนั้นพูดผิดได้หมดแม้แต่ตัวเขาเองอ่ะก็ยังพูดผิดได้จริงป่ะ เห็นด้วยไหม แม้แต่เราเองแม้แต่ผมเองอ่ะก็พูดผิดได้แม้แต่ตัวอาจารย์เองก็พูดผิดได้มีคนเดียวในโลกเท่านั้นเลยที่พูดไม่ผิดเพราะกำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดคือพระพุทธเจ้าจริงไหม แล้วทำไมเราถึงไม่สามารถให้อภัยคนที่พูดผิดได้แล้วทำไมเราถึงไม่สามารถที่จะปล่อยวางกับคำพูดที่คนอื่นพูดผิดได้ จริงไหม ซึ่งมันแปลก ว่า เขาคือถ้าเขาเปิดตำราพูดอย่างเงี้ยเขาก็พูดใครๆก็เปิดตำราอ่านได้อะจริงป่ะ แต่คนที่ไม่เปิดตำราแล้วสามารถบอกสอนได้สามารถรวบคำสามารถ เขาเรียกว่าอะไรบอกสอนในมุมอีกมุมนึงหรืออ่ะโอเคแหละมันอาจจะผิดบ้างในบางจุดแต่โดยองค์รวมอ่ะทั้งหมดแล้วมันเป็นธรรมะที่ไม่ผิดไงใช่ป่ะ ผมก็สงสัยว่าทำไมคนเราจะพูดผิดไม่ได้ พูดผิดก็แก้ไขในคำพูดนั้นสิจริงป่ะ มีแค่พระศาสดาของเราเท่านั้นเลยนะครับที่พูดไม่ผิด นอกนั้นพูดผิดได้หมด
พี่การบอกให้ฝากอันนี้ที่ขึ้นรถอาจารย์ด้วย
ครับ พี่กันเหรอครับ
ใช่
อ๋อได้จริง
คือให้อาจารย์แล้วพี่กันเขากลัวที่ตอนนั้นของ
ครับ อ๋อครับ เดี๋ยวต้องไปกองตรงนั้นแหละครับ
ก็ไม่รู้ว่าคุณแหลมต้อง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอาไปวางตรงนั้นแหละยังไงก็ถึงรถอยู่แล้วครับพี่
แต่เดี๋ยวขอมอบให้อาจารย์
ได้ ครับขอบคุณครับ
ต้องรบกวนหน่อยนะ
ครับอนุโมทนาด้วยครับ
ถ่ายรูปเสร็จแล้วออกซ้ายมาเลยนะจ๊ะ ซ้ายมานี่เลยจ้ะ
เห็นป่ะบางคนเปิดตำราอ่านยังพูดผิดพูดถูกเลย เพราะฉะนั้นแล้วไม่เป็นไร เราจะแบบเราเขามีสิทธิ์ในการที่จะชี้โทษอย่างเงี้ย ก็เป็นสิทธิ์ของเขา ส่วนเขาจะอนุโมทนาในเรื่องอื่นๆที่อาจารย์ทำไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาอีกอ่ะ เราจากทำกรรมอันใดไว้เราเป็นทายาทเนาะเราก็ต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปอย่างเงี้ยกัมมัสสโกหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของของตนเรามีกรรมเป็นผู้ให้ผลเรามีกรรมเป็นแดนเกิดเรามีกรรมเป็นผู้ติดตามเรามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยเห็นปะ เรามีเนี่ยมันเป็นกรรมทั้งนั้นใครทำอะไรไว้ก็รับไปสิ
แล้วถ่ายรูป
ใช่ปะไม่ต้องไม่เราอ่ะไม่ต้องไปซีเรียสหรอกเขามันก็เป็น เรื่องของเขา ให้ผมมองนะแล้วแต่เขาเลย
พี่ออกมาได้เลยครับคุณป้า
อย่างที่เราเคยคุยกันเนาะว่า